บัดนี้วันที่10เดือนธันวาคม2 5 6 7เป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้าฐานิกาสองแสงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุภผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดรูบาจันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทส่วนอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิหนหชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตถาคัตชันตุเทวตาสทธรรมามุนชาาัชสา สุนันตุสขัขโมกตังสักเคกามีเจเลตุเปคิริขัตเรจันตลิเควิมันเนทีเปรัตเถสาคเมตารุวะนาคเหนัตนเนคเหวัตถุมหิคิตเตภุมาจายันตุเทวชลภะ,ะวิสมยะขาธรรมมาภาณาคติถิทานธาทิสันติเกย,ยังมุนีวราจันังสาธโมมสันุสุนันตุ ธรรมสวนา์การุยยัมพัทันตาธรรมสวนรคการอยยัมพัทันตาธรรมสวนาคการอยยัมพัทันตาสองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้าน้ามตตัสสะภควโตอะรหัโตสัมมาสมพุธัสาะน้โมตัสสะภควาตโตรหัตสมมาสุระสหน้มต์ัสสะภควตโตรหัตสัมมาสุทุรสาวสามบทสวดพระเตชะรณคม พ ah ุทธังสละนางคาจามิธรรมังสละนางคาจามิสังฆังสละนางคาจามิทุติยัมปีพุทธังสละนางคาจามิทุติยัมปีสังฆังสละนางคาจามิทุติยัมปีสังฆังสละนางคาจามิตุติยัมปีพุทธังสละนางคาจามิตุติยัมปีพุทธังสังฆังสละนางคาจามิตุติยัมปีสังฆังสละนางคาจามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคถานัานที่มีสละนางเงินยังพูดเทอมีสละนางเวลัง เอเตนะสัจจวัชีนะโสทิ่มีมดตุสัปทานัตถิมีสรณังอันยังธรรมมีสรณังววลาเเตนะสัจจวัชีนะโสทิ่มีหมตุสัปทานัตถิมีสรณังอันยังสังคมมีสละนางเวลาเกตสัจจวัชีนะโสทิ่มีหมตุสัปทาห้ามหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกลาสมัยยางะขาวา เกษวิหารติกปีวะดุสมิมหาวานีตาพิโคสังเคนัสัติมปัจมัตเตหิพิโคสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสสะทัสสะทัสสะหิจารโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติโมติภวันตังทัสสานายพิโุนาสันขจารัตขัว จตุน,นังสตาวานนะยะเทวนานังเอเตตอะยังโขภะควาตาสกเกสุวิหารติกะปีวัตถุสมิมหาวนีมหาตาพิโคจังเขนะสัธิตปัจจะ มาเตหิภิกขุสุเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกะธาตุหิเทวะตาเยปุญญะสันนิปัตติตาโหนติภวันตุตังทัสสนายะภิกขุสันจายนนะะยัิเยนะภะคะวะเตสมยะวะอุปัสสัตวภะคะวะตสนเปติคายมติอะระโภาเวะตาเสยัตตินามะะรปุริสสัมมัจจิตังวปะหังะสยะ พระชาตังพระขาวตังเศนษฐายวตังสมาสีสุเทิวสุอัตตารหิตาพระขาวตุปุระตุปะระหังสุอัตคุปทวตตาพระขาวันตังอภิเทวตตาเอกังมตังอังทังสุเอกังมตังทิตะคุเอกัเทวตาพระขาวตุสันติเกอีมังคาถาคาสีมาหาสามา โยปวัตชนมิงเทวกายาสมคตาอาคัมตามหาอิทังตามหาสังมยาทิขายวะอปิสัจภาคสิอัคคภบอปราเทวตาพระขาวตัวสันติเกีิมังคาถาภาษิตตัดตาพิสาว

อตากัสสันติอิปาภูมิมหามนุสสังเทวะเทวกายังปุระลเสสันติัุภควอมันติเยสุเยนะภะคะวะติสุลกะโทสุสุเทวตาสนิปติโหติตะภะคะวันตังทัสสนภิกขุสัจายะปิตาภิกขเวเอิสุิมันอะระหันโตสัมมาพุทธาเสัมปิภะคะวันตานังเอต มะเรยาวเทวตาสานิปติอาเฮสุงเสยยาทปิไยหังเอตระหิเยปิตะพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทนางอารหันตุสัมมาพุทธตะเต,ะตสัมปิพระขวันตานางเอตาปรมามเยวะเทวตาสันนิปัตติพระวสีสันติเสยยาทปิไมหังเอตา พระหิเอกจากสามิพิฆเวสกายานังนิคติยิปิฆเวทักียานังนิสามิเทนิสาสามิคเวทิวกายานามิติสถานังกานามิสิกาโรธาภาวิสติเอกัมพันเตติโขพิฆเวพิฆวะตุปัจจุสดุสุภะวะตูเอตัตถะ่กบุตจ่าสีระดูนะกุจามิยะตาภูมิตาตาอิตายติติฆะพรังปัจหิตาตาสมะหิตาปุถุสา หาวสันนีนาโลปะสาพิสัมพุโนอาตมานาสาสุธาวิปัสสนามานุภาวิลาพิญโยปัจจสตเยตวามหากัปปะรติโตจะอาญเถจะสวะสาวานีสนติสลรกายาภิกันตาติวิชนาสติภิกาวุตจะอัปตะกรรมะกรุงสัตวาพุทนานาสาสนังเตสัมปตะ ละหูยานางังอมานุสาสนังทัสสนาอปเปเกสะตมุธนังสหัสสะอัฏฐสัตติงสตังอิติสัทธาศาสนาอนุสาสนามุทสูงอปเปเกนัมนมาทุกขังทิ่สาสภาพุทธาอาคุณตันจสาสปังอภิญญาญาวิวัคขิตวาจักุมาตตัวมันต่ ยิสัทธาสาวากีสารเนรติเท,ทวกายาพิกันตาเทวชิตนาพิกโวเยวหังกิตติเยสามิคิราหิอปุตพระโสาสัตตาหาเจยกคโคภูมากบปิวัฏทะเนที่มันโตว,วัฏมันโต วันนวันโตยสติโนมตธมนาภิกมุโิคคุณนาสมิติงวนังจสหัสาเหวาวัตายขันาตาวันิโนทีมันโตุติมันโตวันนวันโนมมธมนาภิกมุโมคคุณาสมิติวนังสาตาคีลาจัสาหัสสาเห็นว่าวัตตาสสาหยะขันนา อัตตาวานิโนทิมันโตสุติมันโตวนั่มันโตยสัตถินโมทัมานาพิการมุพิคุนาสามิติมานังเวสามิตาปัจจสตายะขาลาตาวิโนอุทิมันโตชุติมันโตวนั่มันโตยสัตถินโมทัมานาพิการมุพิคุนาสามิติมานั่งกุมพิโรราชากิโกเวปูระ มน,นื่องวสนาพิญญสตังสหัสายาขาภูยสิปัสอุพารหิกุสุปัสมิติวนางภูริมติที่สัราชทศทศถูปราาสติ อันธพานางอธิปติมหาราชยศสิโตพุธปิตัสสะพักโวอิทนามามหาพลาอุทิมโตชิติมันโตวนัมันโตโมธมานาอภิกรรมุงภิคุณาสัมิติีมนังทักกินาจจะที่สังราชาวิลุหะตับาสติกุมเพยอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตัสสะพักโวอิทมาลามาหาพสะอุทิมัโตวนัมันโตยศสินโนมธมานาภิกรรมุงภิคุณาสัมิติีมนังปัจจิมันที่สังราชาวุ ปักโขประสะสตินาค้าอธิปติมหาปราชายยศตีโสภุตปิตัสสะภคุยที่มัเป็นหลายที่มันเตลชิติมันโตโมธมานาภิกามุงพิขุนาสานิจิมะนังอุตตรานจาริสังราชาคูเวตัสราสติยาขาอัตฐปีมหาราชายศตีโสภุตปิตัสสะภคุยอินทมานามหาภารายที่มันเตลชิติมันโตโมธมานาภิกามุงพิขุนาสานิจิมะนัง ปุริมาทิสังฆัตรัลโธทิคิเนอุลหะโกภูฉเวปักโคคูเวทิติทิสังจักเฆมเหยราชาสามารถจะทศสิทธาพมันมนาอิทังสัตุเวกับพิวิตาเมเตจัตสาอาภูจัมาเกเกวุจัจจารถาคุณเมกินเนจัอปตะโคอันจัตุนจัจจศัตโตมาตริจิสัตโตจักันโภอาชาชนุสปุอาคูจัสิโคเทติมภารุจัยุจชะสาเจจันเยจราชนง อัตะโคสหัตราชุภีพะครัวพี่กันโบรภิกามุคุณาสามิตินวัตถุอัตคูสปานาคาวิสัตธกากัมปูอัคคุปยาสติยาติอายุมานะทธจักอัคคุยสัสถิโนวิราวิมหารสามิตินวังเยนะคาราชชสหัสอาจารลันติทิพปาทิจักปะขีวิจักคุนังวิหะเตวิจักปติจิตระนาอันติสุปันโนโคพุทธาสหทิวาติอุายันติ นะคะสุปานาสหรัติกงสุพุทธามชิตาวาสเทสมะทิตาปริเสติทิมตุสติโนกาลัสิปุราเทสาเวปัสสจติจ้าปะมูราตูจติสหสุต้พุทธานามสัพเพวะขุมมาเกศสหัตวาเพื่ลองเสียงนาหุธรรมมะปะคารุงสันเทพัฒนันเตพิกุสังอิติมะนางอาปูจเตวะปเทวีเทชาวายุ สัจะขมมุงวราคกวะราตทวาสมุจฉะยัตสามิตากรนากริยาคูเทวายัสิโนเทวิิตตกายาสเปวันิโจิุโตอนตยิ่ัจรีนโมทนาปิกามุปุาสามิตินาเวนทุจเทวิสาลีจัตสาสมุทียุยมาจันตัสิวาเจนมาคูคุรักขิตาวายัจสิสาติวาโสเรมาคูคุรักขิตา न्त मोर मना मु पिखुनाेमिया मा या सचि नम्भा तिलामिका चे नि तिनो अघु अघु चिम ति धे से สกายาสัพพีานัตตาวันิโรธิมันโตมานามันโตมุทมานาพิฆามุพิคุณาสามิติงวนาสเทเตเทวนากัตติยาสัพเพนานัตตาวันิโรนานัตตาเยนะอาจุนเยจันสัจจิงสหะปุรัสสากังคิลังโคลังตังสนาเทวนาคังจันทะสติตังสัมมาปัทโตจากุลักขิตสหามัติสาโสปาสัมิติงวนาสัตตาโลกังสัมมาทิอุปปปโนชุติมันโตปัตกายุสัจุ อาทิคู่ปัญจวัตตานูเอติสันกิมาตาคอวคูหูปริปริโตเตตับสเปอาทากูปันเจสินเทเทวนาสับมะรเกมัสสาระเีพิกันติกามิปัจจักสักข์ชาสหามัติยังเอตคันหาถาพันทะตระเคณพันธะมัธยูวุสมันตาปริวาริธามาวมุนจิตถาโกจีนัง อิติตัตมัสยีโนกันหาสีนังอัติสายิปานินาตะลามหาชังสาวิเอตังยาธคุปปภวญาชีวิตโกตเถรโสปวิติสังคุปะอายญยังวสิตันจัสสปิอภินญาญวิขวัจุกมาตตุอัตติสัทคดวาสาวกีสรณีนรเต มารเสเนอภิกันตตวิชวนาพิขโวเตจะอับธรมมะกรุงสัตวพุทธสสัทนางวีตราคาหิปักกามงเนสามลูกัมพีอัญชยุงสัเีวิชสังกามาพยตินายัสสัชโนโมททธันติสหัสภูติสาวกเกเตชนิสุตตาติหกธรรมมาจากว ทำมาจักกับปวัตินสูตเอวันมีสุตัางอีกการสัญยาณพระกวาปารานัสรยามวิหารติอภิวาสุธาทะเยตตาโคพระกวาปัจจักวัคคิเยพิขุอามันเตสิเทวมีพิขเวอันเตกับชิตตนีนิสีวิตพายุจักกามีสุกาลาสุมังคาริโยโคคำโมนุปอริโยอานิสันฮิโตโยจายานอุตตะกะลิอนุโค ปะคามมามิฉมาปฏิทาตถาเตอภิสามพุทธาจะเคยกัิยากรณีอุปสมายะเป็นญาญาสัมพูายะนิพายยาสังกัตตติกัตตมาจัสสาพิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาเตอภิสัมพุทธะจะขุ่กรณีิยากรณลิีอุปสมายะสัมพธรยะนิพายญาสังกัตติอายเยญาญอริโยอัตถังกิโกูมัขโ่เสยยาที่ทางสามารถ ทิฏฐิสัมมาสัมกับปุสัมมาอิวาสัมมาสัมมาโตสัมมาชิวสัมมาอายุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายยุสาวิเทเวมัาทิปฏิปเทอภิสังจะคู่กันนยุกบิอุปสิมา อภินญญาสามโอทือกโยนิพพายังสามเวตติอจียงโภปริภิกขะเวอุทัสอริยสัจจังเฉปินาทุกขาสาปินลทุกขามาใตังทุกขาคันวิจาทุกขาสมปติทุกขังอัติยติทุกขังโยโคทุกโภปิยติวิทยโยโคทุกขาปิยังชนะละปิตามปิทุกขังสัชิตติคุณจะปะทานขันธถ้าทุกขาผีทางโภปิทางภิกขเวทุกขาสมบุริโอเรสสัจญายันติตาปูภูณิโูปภิกขะวะ นันที่ราสตาขัตตานั่นที่คดีเสวยยาทิ่ทางกันวันพระควันตังพี่ควันตังนี่ทางโขปนินตังผู้ขังอริยศาสตรจังอยูต่ตัดเดตันเดโจสามุตติอชังโขงนปนินตังผู้ขเว ทุกข์ขันิโรภูคมินิปทาอริยสัจจังเยอริโยอธิธรรมภูมิคูเสรยทิทังสัมมาสัมปกปุจมาสัมมาจสัมมาสัมกมตโตสัมมาจิวะสัมมายมัจจาสัมมาสติสัมมาสัมถิอิทังคุทุกขาอริยสัจเจติมีพิกเวบุเพยานุนุสุเตสุธรรมิสุจขังสูระปฏิยานาพระเิปัญญาพะปิวิชาวระปิอาโลกระปฏิยัโขป็นที่ทังทุกขังอริยสัจจเจปะริญเยยันติมีพิกเวบุเพยานุนุสุเตสุจัสร เทพปฏิญาณังทจันณาเทพบดิอรุโกทปตังคิตันทุกขังอริยสัจจันปิยญนตันติมีพ่กเวบุเพนุสุติสุตมีสุจักังสุททปปิปัญญาทพปดิปัญญาเลื่อะโกทพปิตังคปิตันทุกขังสมุทยโริสัจจันติมีพกเวบุเพนุสุติสุตมีสุจักขังสุททปฏิยานังทปิปัญญาบดิวิชาเทะโกทพปิตังคปิธันทุกขังสมุทโยริสัจจันป หาตันทับันติเมพิคเวบุเพนะนสุเสุธรมสุจักังสุรปริยานังรปิปนาวุระปฏิวิชาระปฏิอโลโกุรปังโคริัโคริังทุกขะสามุทโยริสัจจังปะหีนานิเมพิวบุเพนสุเตสุธรรมิสุจักังสุรปฏิยานังระิาุระปฏิวิชาระปฏิอาลโกระปริจังโคนิจังโคนิจ อริยสัจจันติมีพิเวบุเพอนัุสตรจสุจากขังสูทพบดานังทพปดีปัญญาอุทพปดีวิชาทพบดีอรโกทพบิังคลเนทัทุกขังอริยสัจจันติเพพเวบุพนุสตสุธรมีสุจาังสูทพบดญานุงทบฏิปัญญาทบดิชรโกดีังคนัทุกขังอันนี้โรโยเรสัจจันสัจจันติมีพิคเวบุเพนัอุสตเสุธรรมมีสูจากังสทพปดีญาณุอุเทพีปัญญาเทปบิ ขขามินีปฏิปทาฤๅษีสันติมีพิเวเบุพีันสูตรใสูตรธรรมีสุตจากขังสูเทพริยานังเทพบดีปัญญาเทพบดีวิชาเทพิยาอุทธปิตังขูเทพบดีริทาฤจษสันติมีพิกเวบุพีอนั้นวิสุตจสุตธรรมีสูตจากขังสูตรเทพบริยานังเทพบดีปัญญาเทพบดีวิชาอุทธปิตังโคปณิสังสุขังโลกเาม่มีปฏิปทาฤๅษสัจ พาวิรันต hmm ิเมพี่กบิบุเบอันนั้นสูตรเจสูรธรรมีสุตจากขังสุตรเทพบดีนะอุทธบดีปัญญาเทพปดีวิชาเทพปดียาวิกันจะเมพี่กเวบุบอิเมสุตรเจสูทุอริสสตจันตุอิเมรัตังวะทัดติสาวะเกตยะสาพุทธังยะตตินะนะสุวาสละสังโฆสาวะเตตหาห์พี่กเว

ออตาโงพี่เวสเสโลกาสมรธาสมรเสมรเกนุ่ยะพจารสมุนสามิตังพลัสามปตอาภุทธทปัญจาสินาปัจจนาคิสูปนิญังูบุกามุตยามัติจาสติสังฆานุบาปูนัปะกตาอตมาพี่ขะวพี่ขาวตัวขาวะทีนนักามิติปนุษสามิติมาวินมาตะโกที่ฉนาวิถมันธมมะกุระเปฏยัจิสัตย์อฟังสามพันติ เอ้รูธรรมติปวัตติเตจักพระวตาพระขบันเทกุมาเทวสารตานุสาวิสุอาจเขาวะตาภารานุสียังอิติเตมีคาเทยนุตรังกรรมมาจักพระวตาอติยาสามีพระขวานาเทวนาการยังสามารถเกจิโพจะมิติภูมานังเทวนาสัตวังสัตวะเตระราชกาเทวนาสัตนุสาวิสุเจวราชานาเทวนาสัตตา พุทธะตวะตัธีสินเตตะท้าท้พุทธาวิสุเตวะสนาเทวนาสัตตังสถัตวะติยาวนาสต้าพุทธาวิตุยามานังเทวนาสัตตังสถัตวะตุสชวะเทวนาสัตตังพุทธาวสุงตุชิตานังเทวตานังสถัตว์สถัตตังเทตตานิทตัลติเจวะสุตตานังพุสธาวิตุนิมนาตตีเทวนาสตังนุสาสถัตวันติยนตังสัตตังเทวนานุสานิสุงปิณตัลติ ตฏินังเทวนังสัรทังสัตตริงพมันกายิกายเทวนาลุจาเวสุงเอตันภควาตาปาราาสิยังอิสิปฏเนวิทเยอนุตารังธรรมจักกะปวัตตังอัปปะวัตติยังสารณีวัดสารณีนะวัดเทวนาวามณีภะวนกายโกสมมติอิิหัติชาเขนีนาติอุหุเดยะปาราลกัสตูคุมฉันติ อเยนจะทัสหสสสันลีนนขโลกธาตุสัมกมปีสัมกมปีสัมกเบติอปโมนาจะอโรโรเกปรุระหุติอติกัมเทวนังเทวนาภาวังอธโขภะควาอุทังอนาอัญญาสิวตโกนทานญาัญญาวะโกนญาติทัรอัญญมตุกัญญญาสัตตะโกนทนันโยตวาวะนัมหุงสิติ